สวัสดีจ้า พบพ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันตามเคยจ้า สวัสดี FC ทั่วโลกจ้าพี่น้อง วันนี้หาของกินมากินอีกแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่ณีหัวก็กลับมาจากไปนวดต้นคอมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าง่ายๆว่าเขาไปจัดกระดูกให้เด้อจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะ อีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ก็จะหมดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเขียนมาให้หกเทื่อเด้อจ้ะ หกครั้งที่เราจะไปนวดฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันมันบ่เซาหรือว่าแบบใด เฮาก็สิไปขอได้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาอยากนวดต่ออิหยังจั่งซี้ก็ได้เด้อจ้ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ณีมากับอ่อมแม่ใหญ่ณี อ่อมมันใส่อันนั้นฟักทองเด้อจ้ะ อ่อมเนื้อใส่ฟักทอง แล้วก็ใส่ผักชีลาวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักชีลาว อ่อมเป็นน้ำเด้อจ้ะ อ่อมแบบซดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีส้มผักพี่น้อง ส้มผักแม่ใหญ่ณีคั้นเองเด้อจ้ะ มันเป็นอันผักกาด เขาเอิ้นผักกาดอิหยัง แม่ใหญ่ณีกะได้ยินมาว่ามันสิเป็นผักกาดตีนช้าง หรือว่าจั่งใดประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่ณีกะเอามาคั้นใส่กับผักอันน่ะกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าน้อยหนึ่งพี่น้องจ๋า กินกับอ่อมกับนี่ล่ะ ส้มผักคือสิแซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะ คือขาดไม่ได้เลยก็คือ แทนข้าวเหนียวแม่ใหญ่ณีเนาะพี่น้องเนาะ อันกล่องเก่ากล่องเดิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาไว้ฝั่งนี้ได้จ้ะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันมาเทื่อนี้ FC ทั่วโลกเด้อจ้า จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ คำแรกแหกหมานเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ณีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ได้ กินอ่อมมื้อนี้ อ่อมแบบซดน้ำ อื้อหือ นัวคักพี่น้อง แล้วก็จ้ำแจ่วปลาแดก ส้มผักแม่ใหญ่ณีเฮ็ดเองนะจ้ะ อื้อหือ มันเป็นแล้ว เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วจ้ะ แล้วความเปรี้ยวมันจะไม่ไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ บอกง่ายๆว่า ความเปรี้ยว มันสิบ่สุแล้วจ้ะ บ่สุไปไหน ก็คือไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวหนักไปกว่าเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอัน คนไทยอัน เบิ่งแม่ใหญ่ณี คนเว้าไทยจ้ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ณีสิเว้าผิดอีก อื้อหือ แซ่บพี่น้อง กินกับส้มผัก แจ่วปลาร้า มื้อนี้บ่ได้ใส่ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ไม่ได้ใส่ต้นหอมเนาะ ซดเอา บ้านเฮา เพิ่นก็สิบอกว่า อ่อมเศษเนื้อแล้วจ้ะ แจ่วปลาแดก สะใจ เหมือนเดิม ส้มผัก ตอนใหญ่ๆ กินข้าวรองคอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอิหยัง คันเฮามีอิหยังส้มๆ กินเนาะ เฮาก็สิกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้อง อ่อมก็สุด แค่นั้น ล้นหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหลายเด้อจ้ะ มาเด้อ ไปมาตักไปกินนำเด้อ เฮ็ดหลายอีหลี หม้อบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นว่า ผักกาดตีนช้าง คั้นส้มแซ่บ แม่ใหญ่ณีหัวก็ลองเอามาคั้นเบิ่ง ปกติแม่ใหญ่ณีก็สิได้อัน ผักกาดหินเด้อจ้ะ ร้านเวียดนาม ผักชี ผักชีลาว กับเนื้อ กินง่ายอยู่ง่าย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ส้มผักอะ ส้มอำลำ พอดีแล้วจ้ะ บ่ส้มหลาย โอ้โห คันได้กินข้าวเหนียว ถึงไหนถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ ฟักทอง แต่ว่าเป็นฟักทองร้านแขกเด้อพี่น้อง บ่ได้อันมาจากอันฟักทองเมืองไทยเลยจ้ะ ฟักทองเมืองไทยไม่มีจ้ะ ฟักทองแขก ฟักทองฝรั่งบ่อึดจ้ะ แต่ก็มันคือกันพี่น้อง พ่อใหญ่กะไปเฮ็ดงานคือเก่าแล้วจ้ะ คิดฮอดเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส้มผักอยู่ในพาข้าวแล้วจ้ะ แกงอ่อมบัด จ้ำแจ่วปลาร้า คือแซ่บ ได้บรรยากาศเมืองไทยอะพี่น้อง ไม่ได้กลับ มีแพลนว่าจะกลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าโควิดจะไปถึงไหนเนาะพี่น้องเนาะ อยากกลับอยู่เด้อจ้ะ คันกักตัวโดนหลายกะเสียดายเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้อ เสียดายเวลาจ้ะ คันกัก 2 อาทิตย์เนี่ย เข้าไปเดือนหนึ่ง 2 อาทิตย์ก็หมดไปแล้วเนาะพี่น้อง พอ 2 อาทิตย์เบิดไป เราก็ได้อยู่กับครอบครัวแค่ 2 อาทิตย์ ก็กลับมา เสียดายเวลาจ้า อยากให้บ้านให้เมืองเพิ่นเปิดดีๆ โรคราบ่มี ไปแบบสบายใจ คือจั่งสมัยอันแต่ก่อนแต่เก่าพี่น้อง เอิ้นเป็นสมัยแล้วเด้พี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองไทย ได้ข่าวว่าขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ โควิดก็ได้ ก็เอาใจสู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะพี่น้อง คือ FC ให้กำลังใจแม่ใหญ่ณีอะจ้า แล้วก็ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่และพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมนะจ้า ที่มาเป็นกำลังใจให้จ้า แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงซด แจ่วปลาแดก อันแจ่วปลาร้าน้อยเดียวก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องจ้ะ มันบ่แม่นแนวคุยเนาะพี่น้องเนาะ เออ คันกินส้มบักม่วง จั่งสิได้คุยเด้อจ้ะ ป๊าด ส้มผักมา หาอิหยังกินกับดีเฮ้อพี่น้อง แม่ใหญ่ณียังอีกสองถ้วยนี่เด้อจ้ะ คอมเมนต์มาบอกแหน่ สิกินกับอิหยังดีอีก หาใจก็คิดเมนูบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องนี่แหละ อร่อยสุดๆ แซ่บคักอีหลี อีหลี อีหลี พี่น้องเอ้ย แม่นี่บ่ได้กินข้าวเหนียวหลายมื้อแล้วเนาะ เสียงสด ขอโทษขออภัย ครอบครัวใหญ่ๆ ซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มือสวงซ่างสวงซ่างเนาะ จ้ำกับอ่อม นัวเป็นตาหน่ายมัน เห็นแต่พ่อเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ ลางคนเพิ่นจ้ำแจ่วปลาร้าแล้วเพิ่นก็มาคุ้ยเอาอ่อม มันก็สินัวไปอีกแบบเด้อพี่น้อง บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ความรู้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่ก็สิให้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง ว่าสมัยนั้นพ่อแม่พากินจั่งใด พอสิได้บ่ลืมนะจ๊ะ ฮะ คำนี้คำสุดท้ายพี่น้อง ฝากไว้กับแกงอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ แกงอ่อมเด้อจ้ะ แล้วก็มีแจ่วปลาร้าหน่อยนึง แล้วก็มีส้มผัก คือผักส้มหรือผักดองเนาะพี่น้องเนาะ คั้นเองทำเองเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อ กับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า จั่งใดก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ใหญ่ณีเด้อ คันมักก็ได้พี่น้องเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้ะ แค่นี้ละจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแม่ใหญ่ณีสิมีหยังมาสู่กินจ้ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า จู๊ส